มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เข้มหัสวีร์ต่อสัญญาช่อง 7ไม่ย้ายตามนางเอกคู่จิ้น เป็นพระเอกช่อง 7ที่มาแรงที่สุดคนหนึ่งก็ว่าได้นะคะสำหรับเข้มหัสวีร์หนุ่มหล่อสไตล์ไทยแท้ที่ฮอตไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆค่ะ หลังจากนางเอกสาวมุกดา นรินทร์รักษ์ตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับช่อง 7 ผันตัวเองเป็นนักแสดงอิสระนะคะ เพื่อรับโอกาสใหม่ๆ รวมถึงละครยูริ ที่มีกระแสข่าวลือหนาหูว่าเข้มหัสวีร์พระเอกคู่จิ้นอาจจะเดินตามรอยมุกดาออกจากช่อง 7 เช่นกัน สยบข่าวลือเข้มหัสวีร์ต่อสัญญาช่อง 7 ไม่ย้ายตามนางเอกคู่จิ้นมุกดา นรินทร์รักษ์ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ